วันนี้ ปู่ขอเจริญพร ไปให้คณะศรัทธาญาติโยม มีคุณโยมไพศาล เป็นเก้าเป็นประธาน นะ คำว่าเป็นเก้านี่ ทางเมืองเหนือเราว่าเป็นเก้า ทางภาษากลางก็เรียกว่าเป็นประธาน
รับไปเห็นแล้ว เน้นเน้นรับไปเห็นแล้วเน้น
เนาะ
มันเป็นกับผ่านก็ว่ามันเป็นยังไง
เป็นท่านอ่ะอ่ะ
ผ่านถ้าจะอ่อน
กันเดียวกันเดียวกันเดียว อ่อนดัง อ่า เคยใช้ มา คือว่ามัน อ่าเน้นไปเชียงตุงไปบ้านเขา แล้วก็เน้น องค์หนึ่งก็ไปโน่น เวียงยอง เหลือเน้นองค์เล็กๆนี่องค์เดียว มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่า ปีใหม่ปีนี้ยิ่ง คนเยอะ มาวันไหนตั้งสองร้อย สองสามร้อยเต็มนี่ทุกวันอ่ะเช้ายันค่ำเลยกูนะ สิบกว่าวันมานี้ไม่มีเวลาพักผ่อนนั่นเลยกูนั่งอยู่อย่างเนี้ย อ่า อ่า
เอาปอนให้เนาะ
ปี ปีนี้ปีนี้อ่าหลวงปู่ได้ห้าพันปีแล้วได้หมื่นสามพันกว่า นะ อ่าทุกปีล่ะทุกปี ทุกปีนี้ลด เศรษฐกิจไม่ดี
ฝนแรงฝนแรง
อ่าอ่า
แรงไฟแรง
ไฟแรงไฟแรง
ไฟแรงไฟแรง
อ่า อ่าตั้งใจรับพรพรนี้ก็เป็นพร อ่าล้านนา ปอนเมือง ปอนเมือง อ่านั่น
ไป ไปมาทำไม
ทางเมืองเหนือเขาเรียกว่า ปั่นปอน ทางกรุงเทพเขาก็เรียกว่าอวยพร อ่า อ่า พุทโธ มังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธ เอ ปะตุตัมโมพุทธมังคลามังกัมมาสัพพะทุกขาปมุญจเล ธัมโม มังคลาสัมพุทโธกัมมิโลตุตัสโสอนุธัมมา มังคลามังกัมมาสัพพะพยาปมุญจเลสังโฆ มังคลาสัมพุทโธ ตักขินายโย อนุตตโร สังฆมังคลมังกมาจัปปะโลกาปมุญจเล เอ วังโหตุสัพพะสัมปนิสา มิดีเลอาจในวันนี้ ก็หากเป็นวันดีที่เทียนวิเศษในที่กลางกาลวันนี้ ปานิสังขารปี เก่าอธิกันต่อ ก็ข้ามล่วงพ้นไปแล้วปี ใหม่แก้วพญาวันก็มาจุดจุดจุดจอลอทั้งทั้งยังหมู่เหล่าเจ้ากาตั้งหลาย ก็บ่ละเสียยังนี้บ่นี้เสียยังป่าเวนียันมาแต่ก่อนวันนี้ก็หมายมี มุนละศรัทธา คณะศรัทธามาต่างจังหวัดมาต่างทุติสะนุติสะ วันนี้ก็มี ยมไพศาลแสงชัยเป็นเก้าเป็นประธาน เป็นว่าทานพร้อมกับหน่วยจากคณะศรัทธา ทุกผู้ทุกคนทุกครอบครัวลูกเต้าเหล่านั้นเลน ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็ได้จะลงคนควายโต แก่งพร้อมน้อมนำมายัง มาทุบุพาลาจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนและน้ำสุกันโทจักะและกิลานาปัจจัยไตยตันตังลายมนผลนิมาทะปนะถวาย ต่อมา กาลวะยังบาติทาไลลัตนะบะแก้วเจ้าทั้งสามประการ นะ ตั้งแต่ที่กากาละวันนี้ยามนี้ไป ก็ขอ คณะคุณโยมเราเจ้าข้าทั้งหลายทุกผู้ทุกคนแม้ว่าจะอยู่ก็ขอให้มีโชคมีชัยจากไปนานานุติสาหนใกล้และหนไกลดังนั้นก็ดีก็ขอให้มีประสบโชคลาภ ปราบคณะชนะข้าศึกศัตรูทั้งหลายทั้งปวง แม้นว่าเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ยามเคราะห์ภัยเคราะห์อันตรายทั้งหลายต่างๆนานา ก็ขอจงอย่าได้มากล้ำมากลานและก็ขอจงพร้อมไปโดย โชคลาภสักการะให้มีความสุขให้มีความเจริญให้มีที่ข้าอายุมั่นขวัญยืนยาว ปราศจากโรคภัยทั้งหลายและก็ขอจงพร้อมไปโดยจาตุรพิพรชัยสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณะธนสารสมบัตินันจงทุกประการ ตามบาทบาลีว่าโสทะละโตสุขิโตวิรุณละโห พุทธศาสเนอโลโกสุขิโตโห ยิสาสเพยติเพภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุยาปเทวตาสัพพพุทธานุภเวนะสัพพธัมมานุภเวนะสัพพสังฆานุภเวนะสัทธาสุขิภวันตุเต สัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พะลัง
โอ้พอหลวงปู่เนาะ พอทิ้งก็พอที่อื่น